อัพอะไรก่อนนี้
เวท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 
Q W E ไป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 
กูต้องไปด้วยไหมเนี่ย
วาร์ปคิวมานะ
มันเป็นไก่ปะอัน
ว่าเมื่อไหร่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าต้องเห็นคิวอ่ะ
เสียงใครวะ
ไอ้เฮียจีบไปไหน โอ้
โอ้ทีม
แยกเลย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 
ทีม ได้มา
ลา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 วิลา
อุ้ยปิด
ลาลาลาพ่อมึงอะ
ลาลาลาวิลา
หน้าพ่อมึงอะ
ระวังนะเว้ยระวังทางนี้ด้วย
ลาลาวิลา
เออมันอ้อมทางนั้นวะ
เอ้ยมาหน้าเช็คดิ
ลาสตรีสลาตรีสลาเตรีดีลาส
ควายจะเป็นอินเวด
เอ้ ย
ไอจีไอจีโอ้
อ๋อ ลืมดูดีนะเย็ดกูติดสปีดอยู่เหี้ย
ฟังมั่งไหมเนี่ยมึงได้ฟังมั่งไหม
เออมึงมาลาลาลาเหี้ยอะไร
ฟังกับแม่มึงอะควายกูไปข้างนอกไอ้โง่กูไปหาแม่มึงอยู่ไอ้สัตว์
ก็เมื่อกี้ตอนมึงลาลาลามึงยังไม่ได้ฟังเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ต้องเสือก
ช่วย carry กูด้วย
นี่ไงมาดิ
เอามันดิ
มาดิ
เอาเหี้ยไม่มีซีซีเลยทีมกู
ไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยเล่นเอาวีปะเนี่ยมึงเล่นเอาวีปะเนี่ย
เอาใครกูเผลอกดแฟดวะ
เอาแล้วกูตายเลยอ่ะ
โหแรงมากเลยว่ะ
เอ้ยแม่งคนละชั้นเลยอ่ะได้แค่อ่อนได้คิว
โอ้ยเซอยู่นี่ ช่วยด้วย
damage ต้นมันเยอะมากเลย
ไอ้ช่วยมอสด้วย carry กูไม่ได้
โซ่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 
ไปไม่ได้นะ
เพื่อนกูสวนผักมีอยู่จริง
เฮ้ย
48
solo queue แป๊บหนึ่ง
ว้า
มึงจะโอ้โหมึงจะ overpower ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
carry กูเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ดัน creep เฉย ชอบอ่ะ
เอาทีหน้าหนัวทีหน้าหนัว
เออ ถามมาตัวแรกอะไปหมดเลย
เฮ้ยนายเซลนี่
เฮ้ยให้ใจอยู่นี่ขึ้นกลาง
เอ้าไอ้เหี้ยไซออนบอย
ไม่ออกตัดฮิวมาตัด กูไม่ออกเลยของฮิวอ่ะเอสแม่กูขึ้นรูเดนเนโคเลย
มันไม่อันตีเหรอ
ตายเลยเหรอไม่คิดว่าจะตายนะ
หายนะ
ไม่รู้ว่าหา
โอ้โห
โห ไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอยู่ไอ้สัส
ระเบิดเฉยเฮียทีหน้า40
มอส
เล่นไม่ได้วะ
มึง
อันนี้ 4-1
เคยได้ยินคำว่า อันนี้ไหมว่าไอ้นายเอาให้
เออ
อ่ะ โอ้ยที่มอสดูนำว่าเนี่ยสัตว์แปลงที่หายไป300
โอ้โหหลายเพจ
ทีแม่งมีคิวติดทุกคนเลยวะ GP 12วิเพื่อน
ช่วยหน่อยได้ป่ะจิ
กูอยากว้าไปไหมเป็นเรื่องไม่เต็มอ่ะ
ไม่เป็นไรรอด
น้อยจัด
ดูสิดิ
เฮ้ยว้าได้ว้าได้
กวนตีจีไม่ทันสัตว์เอ้ย
ปิดกูปิดกูปิด
โอ้
โอ้
โอ้โห
ไอ้สัตว์
แม่งกวนตีนสัตว์
กูไปใครอยู่ก็อยู่
โทษจีโทษ
เอาตัวแอนตี้เวทมาแต่ว่าแพ้ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ภาพแม่งมาเลยเหมือนตอนกลางที่กูตายตัวแรกอ่ะ
นายมีอันติปะตัวกูดิ
มี
ผมไม่ถึงเลยเฮียอันติไม่ถึง
มันมีตัววาร์ปกลับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สวยเปิดทันอยู่
ไม่มี skill อะไรใช้แล้ว เดินเฉยๆก็ตายฟรี
เย็ดแม่ไอ้สัตว์นี่โอ้โห ตายปะเนี่ย
อันติไม่มี
ดูได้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 หน่อย
เฮียหนีกูทุกคนเลยสัตว์
โอ้ทีน่ามันเอาป้อมสองป้อมเลยเฮียเอ้ ย
บอกเกาะอะไรดีวะเกาะรองเท้าต้านเวทปะ ไม่มันตอนแรกทรงเราก็ดีๆอยู่นะ
เอาแป๊บเสพไง
ไอ้ดันล่างฟรีเพื่อนได้เงินฟรีอยู่
เออ
จีไปช่วยไหม
จีมาช่วยดันเนี่ย
ไม่ใช่ตันนานแต่ตันตลอดไป
ที่มันชนสองทีวะเนี่ยนายมึงดักตบมันนี่ดักตบดักตบตื่นมัน ไอ้เหี้ยเยอะยิบหายนะ
ถ้ามันรีเฟกเร็วสักหน่อยพุ่งมานะกูแตกเว้ย
ว่าสองป้อมเลย
มันได้ชนอีกทีวะ
สองเลยโอ้โห แรกดีไหมเนี่ยนาย
แรกเลยป่ะหรือกลับเนี่ยฆ่าได้เลยไหมถ้าจะฆ่า
ตัวต่อ
กูมี W กับแฟดอะ
นายสอนเลยนะ
ถอนไม่ได้วะ
ทำเลย
ทำอะไรไม่ได้ซีซีมันหนาเกินไปวะ
ได้ป้อมมันได้ป้อมมันแล้วมึงเอายังไงเอายังไงฮิวเลยเฮ้ยมึงเอามันต่อเลยมึงเอามันต่อเลย
แค่สองตัวเนี้ยแค่สองตัวเนี้ยมันก็ไม่ไหวละ
ได้
มึงจบบ้านเราไม่ได้ถ้าเราเกิดก่อน มันยังอยู่สี่อยู่เลย คิดไปเยอะด้วยเนี่ย
มันกลับอะ ต้องกลับต้องกลับเลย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 เราต้องกลับเลย
ไม่เป็นไร
แล้วมันไม่กลับส่วนหนึ่ง
ไม่เอาป้อมมันป้อมแล้วเนี่ย ถ้าเราจนนะไม่ใช่หรอก แล้วไม่เอากลางไว้เลย
มังกรจะเกิดมังกรจะเกิด20 วิ
เดี๋ยวคิดก่อนนะคิดก่อนคิดก่อน
ใส่ก่อนใส่ก่อน
กูอยู่
ปิดได้ปิดได้ไปนะ
ได้
ทำมิ่งกูเฮี้ยมากหรือว่ามันหลบกูเก่งไม่รู้
มึงจะต่อได้ปะไอ้เหี้ยคีย์บนดันอ่ะทำไงอ่ะกูเคลียร์ให้ก็ได้
เดี๋ยวเอา
ป้อมกลางมังกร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 
เอามังกรเลยเอามังกรเลยเดี๋ยวกูกันเองคนไปกับเพื่อนเลยเดี๋ยวกูวัดไป
มังกรนี้แวลูอะทีมเรา
แล้วเอ้ยแล้วไปต่อกลางไปต่อกลางไปต่อกลาง
ได้
ไปแพ้ปะเนี่ย ไม่มีวอร์ดเลยอ่ะ
แม่งเป็น ไหวสัส
สวย
เฮ้ย
ป้อมกลาง
ป้อม
กูต้อง
ได้ป้อมกลาง
กลางได้ปะ
กลับไปกัน
ป้อมกลาง
ป้อมกลางได้ปะ
ใหม่เนี่ยเออไปเอากลางเลยเอากลาง
กลางกลางกลาง
ไม่มีตังค์ทำเหี้ยออกหวานเนี่ยไม่มีตังค์เลยสัตว์กูจะร้องไห้
ไอ้จี ไปด้านล่างนี้ ไม่ทันแล้วว่าไม่รู้จะให้เอามอร์กาน่าไปด้านล่างเลย ให้ไปเคลียร์ไปล่างอ่ะจะได้ป้อมในป้อม
อาจจะได้หมดแผง
หน้าหมดพนักงานแล้วล่างมันอะ
เนี่ยยังไม่ได้ของเลย
ไม่ได้วะไม่ได้วะโอ้โหนายตายด้วยเนี่ยเยอะโคตรว่ะนาย
อะไร
ปกติได้ไป
กดบิวไม่โดนครับ โอ้ยไม่มี vision
โอ้โหแรงมาก
dark map โอ้โหข่วย dark map โอ้
แล้วแต่กูคนหนึ่งเลยปะเอาแค่อ่อนตายเนี่ย จริงๆว่าเอามาคนเดียวไหวอ่ะ
ว่ามันยังไม่ได้อยู่คนเดียวอะดิ
มันอยู่คนเดียวดิ
ทิศอยู่บนทิศอยู่บน
มันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน
มาเดี๋ยว
บน
มันอยู่บน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บนบนบนหมดเลยบน
อยู่บนเอ้ยอยู่กลางสี่อยู่กลางสี่สามสาม
ฟิตเดินลงฟิตเดินลง
เซลนี่หายเซลนี่หายเซลนี่หาย
แม่งเอ้ย
รับมาเลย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 
ทันไม่โดน
โอ้
โอ้แม่งได้บ้านเรา
รับมาเลยมันตายมันตายฟรีมันตายฟรีมันตายฟรี เกี่ยวตัวเบาอ่ะเอ้ยกลางโห
มีบาลอน
มันล่อซื้อนี่หว่า
แล้วไม่อย่างนี้เรายังไปชนะเว้ย
ยังไงก็แตกแล้วไอ้เหี้ยมันมีบาลอนมีทิศหน้า คีบบนเข้าดันกันคีบบน
ดีนะเสียงกระโดดนะ
เลิกกูโลเลิกกูโลต้องกลับก่อน
ปล่อยไปเล่นในบ้านได้ปล่อยอย่างนี้ไป โอ้โหไม่อันติวะ
ไม่งั้นตีแปะมันไม่ทันเมื่อกี้โดนเทียม
อัลติเมทอาร์ดิมันจะติดตัวเอง
รู้แล้วแต่ กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูไม่กด
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยไฟสวยไฟสวยไฟสวยโอ้โห สวยเพื่อนสวย
พีคเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ดันเลยเพื่อนเดี๋ยวกูกันเอง
มังกรเกิด
ไปดันเลยเดี๋ยวกูกันเอง กูมีทีพีอ่ะเดี๋ยวว่าไปซ้อนอีกทีนึง เดี๋ยวกูสแกนก่อนเอาสแกนมาสแกนก่อนใกล้บ้างเลยแม่งเอาไม่วาร์ปมาไอ้สัส สวยตัดได้หนึ่ง
มังกรเกิดมังกรเกิด
เดี๋ยวกูวาร์ปมาเดี๋ยววาร์ปมา
เจนี่อยู่มังกรแล้วเจนี่เอามังกรอยู่
กูเคลียร์ล่างก่อน
ถ้าเราไม่เข้าตอนนี้มันก็หักเอาไปแล้ว
เอาดิเพื่อนเราต้องเข้าเลย
กูมีอันติอยู่เพื่อน
เขายัง
อ๋อ
เขาอย่างนี้มี
แล้วเข้าตอนมาเสียวะ
นะ
เอ้ยมึงมาถึงเกิดมาตีนายเกิดมาตีจีก็ได้อันตีใครก็ได้อะ
โหนายสวย
เพื่อนสวยกลับกูกลับไปกันเลยกลับไปกันเลย
ไอคลิปกลางโดนดัน
ไม่มีเลนไหนดันได้เลยวะ
แทงได้แทงได้ปะนาย
มันไม่แทงให้เลย
กลับไปกันเลยกลับไปกันเลย
ถอยมาถอยมา โหไม่ได้เหรอวะ
ไม่ไปเคลียร์บอลนี่ไปเคลียร์บอลนี่ไปเคลียร์บอลนี่ วิ่งบนเลยวิ่งบน
มันก็ไม่ได้ค่าหัวแล้วเนี่ย นี่มัน
ไม่แล้วก็ป้อมเราป้อมเนี่ย
ว่าไส้อ่อนวิ่งอันติมาชนเราแน่ถ้าเราอยู่กลางนะ
ไปเอาบอลเลยไปบอลเลย
เฮ้ยซ่อนอยู่นี่ซ่อนอยู่นี่
ไส้อ่อนมา
กดอัลติเมทอีเลยไอ้คนวิ่งอ่ะ
ทีหน้าทีหน้า
มันวิ่งไม่ทันว่ะกูวิ่งเลยนะเมื่อกี้
สวย
ทีเดียวสวยนะ
สวยสวยสวยแรกสวยแรกสวย
ไส้อ่อนได้ไส้อ่อนได้
มอร์กาน่ามา มอร์กาน่ามาเข้าขวา
ร่างปลอมเคลียร์ร่างปลอม
วันละ 1 นาที
สวย อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนายเสือกตาย
เอา เลย
ทำอะไรของกูเนี่ย
หน้ากูไม่มีอะไรเลย
เอามาเอามา
โอ้กูกดสัญญาไม่ได้อ่ะ
มันเกิดมากเลยอะ
ไม่ใช่ว่ากดไม่ได้กดไม่ทันเน็ตแม่แล้วเน็ตแม่งไหลเร็วจัดไอฟิตมา เสียดายมันไม่น่าตายเลย
นายก็ไม่น่าตายเฮ้ย
มันสวยนะ
โอ้เชิต
ไม่คนยังยืนหลังๆไว้อ่ะ รอซ้ายมอสอ่ะ มารูดมอสมารูดมาเลย มีเกิดเอาใครก็ได้เอาสักตัว
เข็น8 วิ
หมอติดไม่ถึง
เอ้ยรอดอยู่มอสรอดอยู่
ลงผิวจัดเลยวะ
แล้วกดอีไป
การป้อม
มันเสียแฟดมันเสียแฟด กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ไปบอลเลยไปบอลเลย
อะไร
มันอยู่ที่หลังพวงมาลัยวะนายไม่ได้ตัว
ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวกูดันล่าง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 
ดอมทอเรโตไอ้เหี้ย
ได้สัญญาแล้วขอกลับเอาสัญญา
ขาด 100เดียวอ่ะ
ดันล่างกูดันล่าง เอาเลยบอลเลย
ขาด 100เดียวอ่ะ
เส้นหน้าวิ12เวลบักปะวะอยู่หลังพวงมาลัยมันไม่เก่งเพื่อนกู
ไอ้กดนี่ดิ กดวิ่งไปบอลลอน กดของมีของปะ
ไม่ถึงมึง
ดันชี้บนมาเรื่อยเดี๋ยวกูไปดันให้
กูได้ของตัดเลือดแป๊บนึง
ที่อ่อนด้านล่าง
เดี๋ยวกลับไปกันเดี๋ยวกลับไปกัน
เดี๋ยวไปด้วย
ไม่มีดีพีนะมีดีพีลงล่างไปตอนแรกจะไปเคลียร์ถ้ามันไปกลางไอ้นายตายไปเนี่ย
นี่กูมาบนไม่ได้เนี่ยเฮีย
ไม่เดี๋ยวเอาไอ้คนตามไป
อินทีเราอินทีไหนเกิดมากลางฮะ
ยอดอยู่ป่าเราต้า
จีแต่มันมีที่มันมีตัวนี่นะมันชื่อที่อะไรวะวากาน่า
ตัวอะไรวะ
วากาน่าเห็นฟิตเห็นปะ
ไม่เอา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 ปล่อยไป
นี่แล้วกดตัว E ได้ครับ
ถอยได้ถอยได้อยู่ครับ
ก็ W ไปได้
หาได้หาได้
เอากลับไปเอาของก่อน เราได้บนฟรีอ่ะ
มีคนว้ามามีคนว้ามา
ใช่อ่อนใช่อ่อน กูฆ่ามันไหวมาสองคนอ่ะมันไม่ได้เก่งนะเว้ย
เซโจนี่อยู่กลางอ่ะน่าไหวอยู่นะ
แต่มัน
ฆ่าเสร็จแล้วถอยอ่ะ
ไหว
มัน
เอาไหว
ถอยเลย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 ไม่ทัน
อะไปหามึงหมดแล้ว
ไอ้นายมีวาร์ปอยู่นายมีวาร์ปอยู่
แล้วเนี่ย
นี่
หน้าอยู่กูอยู่มึงมีฟิตกับเอามากาน่าสองตัวอยู่กลาง
ไหวนะเว้ยกูเอาได้ทุกคนตอนเนี้ย
ก็เลย
เอสแม่ไม่น่ารีบเป็นตีเลยแต่เอ้ย สวยสวยสวย
ครับ
เอ๊ะไม่น่ารีบเป็นตีเลยน่าจะรอ
เหี้ยอะไรของกูเนี่ยโหเกือบ
ออก
เฮ้ยบนได้ยาวๆเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เจอไพ่ไปซ้ายพวกโง่
จริงกูตามไม่ได้นะ
เอฟเลย
มังกรมังกรแต่เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาอีนี้ไปเลยเอาอีนี้ไปเลยเอาอีนี้ไปเลย
สัตว์เลยแล้วกูตายเอามังกรเกิด แย่มาก
ควรถอยปะ
แต่ก่อนก็ได้ถ้าเอาไม่ได้ก็กลับไปเอามังกร
กูรู้กำลังคิดเลยอยู่มอสกูรู้กำลังคิดเลยอยู่
เปิดมังกร
<laughs> รู้มากนะ
ไอ้นายมึงวับกลับบ้านเลยได้ปะ แล้วค่อยเดินมาจากทางบ้านเราอะ
ชิ้นท้ายกูออกอะไรดีวะก่อเกิดเหรอ
ฟิลเดตโคตรจะซีซี
QS เหรอ
สองอันไปเลยแล้วแต่มึงอะเฮีย
เกิดเดี๋ยวก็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 เกิดเดี๋ยว ถ้า QS กูว่าล้างไปมันก็เค
มันเอาไอ้มอสไม่ตายแล้วคนเลยไหม
มันก็เคซีต่อ
เกาะแต่ถ้าเกาะเกิดมันตายแล้วมันเกิดมามันโดนดักเกิดได้เลยนะ
เอ้ยเอ็มมอสออกเวทด้วยกูเอาวิซอม
QS ไปมันก็มี KCC นะเว้ย
มาร์กเดี๋ยว
ไม่กูมีตัว E อะถ้าอย่างนั้นนะเวลากูเกิดมาเข้าใจปะ ก่อเกิดมันแค่มันเป็นตัวยื้อให้
แต่
skill กู cooldown เท่านั้น
มึงคิดภาพ QS อ่ะมันกดมาเหมือนกับเวลามึงเจอเรียวหน้าเลยเนี่ยกดปุ๊บมันก็ KCC ตัว skill อื่นต่อบอกนะมันชาร์จมาชนอ่ะ
มันจะเอาเลือดแลกป้อมเรื่อยๆเลยว่ะ
กดตัว E ให้กูดิกด
พอเรารับร่างได้อยู่ อ้าวไม่ได้ต่อเหรอ
มันอันตีใครวิ่งทันวะ
ไกลเกิน
ไม่กูจะได้รู้ว่ามันไปทางไหนที่ผ่านละ
ไอ้มึงรวบมันอีกจริงน่าจะรวบมันตรงกลางอ่ะไอ้สัส
กูว่ากูน่าจะโดนล้อมว่ะ ฮะ
เฮ้ยน่าจะรวบตรงกลางเห็นไหมตรงกลางไอ้มอสเข้าไปแล้วมีอีกตัวนึง
ไปมอส
อ๋อกูก็รู้กูโดนปีกกูเลยถอยมา
ถ้ามันได้ดันขอฟาร์ม
เออ
เมื่อกี้ถ้ารวบไปตายสองอ่ะ
ไอเนี่ย
มีทีพีนะวอร์ดไว้ใกล้ๆ
เฮ้ยดันไปเลยก็ได้เนี่ย
ใกล้เลนตอนลึกๆอะวอร์ดไว้ใกล้ให้กูหน่อยวอร์ดไว้ตรงกลางดงเลย
อุ้ยเฮียลูกปิงปองนี่ลูกอะไรวะเทนนิส
อีกแล้ว ซีซี
ตามไม่ทันไม่มีอันติ
อะไร
แทงป้อมอยู่
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นพิษปะเนี่ยพิษปะเห็นพิษปะ
ทิศใต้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 
สวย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 เพื่อนสวยสวยเราชนะแล้ว ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะ <laughs> ไม่มีอะไรผิดพลาดแบบเราจะไปโดนโยนกันนะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
<laughs>
เพื่อน เชียร์เราแคนดูอิตว่ะ
เจเจ
เช
ให้ป้อมี่ตีตายด้วยสัตว์
ย แม่งตึงจัดแม่งตึงจัด
มันว่ะตอนนี้ แม่งมันว่ะตอนนี้แม่งมันว่ะ นะเฮ้ย YouTube เลยไฮ YouTube เลย
เฮียตึงจัด
ตอนนี้มันตอนนี้มัน
น้องต้องไกล
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยจะตายเอาจะตายเอาสัตว์ เชี่ยขึ้นซิวแล้วเว้ยซิวสี่ละ แม่งตึงมาก ทีนี้มันไม่ระเบิดฟอร์มแล้วหน่อยเหี้ยหม้อไฟอ่ะ ทำไมหม้อไฟที่ท่านหน้าระเบิดฟอร์มนะกูบอกเลย